ค่ะพี่น้องมาพ้อหมู่แง่เลยค่ะ สาธุค่ะ เป็นยังบุญยังคุณค่ะเจ้าป่าเจ้าเขาเมืองค่ะ มีแต่ดอกบักแง่
คุณพี่น้อง แม่นหมดเลยนะครับคุณครับ คุณครับ นี่พี่น้อง หัวจะขึ้นเลยครับ ไอยนเนาะครับเนี่ยเขาเรียกไอยนทั้งเนี่ย มึงครับดอกง่ายๆอวบๆโอ้ย ซ้ำนี่ก็ได้รุ่นเนาะครับ ไปเขาจะไปจิ้มกันเนาะครับบัดนี้ ขอหมูแหลกเนาะครับ
นี่ค่ะใส่เสียม ดินมันสีเหนียวนะคะ มันเป็นดินซ้ำนะคะ นี่ค่ะหมู่แหลก ค่ะนี่ก็เป็นหัวกำลังขึ้นนะคะ เย็นสีขออนุญาตใส่มีดนะคะแต่ว่าเย็นสีให้เบิ่งก่อนนะคะว่าใส่เสียมมันเป็นจังไดนะคะพี่น้อง คือว่าทางนี้สิเป็นดินท้ามนะคะนี่ค่ะใส่เสียมลงบ่ได้เลยค่ะ ต้องใส่มีดเท่านั้นนะคะ เสียมกับเขาอยู่ด้วยค่ะเบิ่งเลยค่ะไป
เก็บแล้วเนี่ยมีจนไปใส่
กินให้ก็ได้
มีที่ใส่
นั่งกินให้ก็ได้เนี่ย
นี่ค่ะ
มันบ่ได้เลย
กำลังขึ้น
ดินมีแข็งน้อยนะครับมันบ่ได้ขานะครับพี่น้อง
หัวก็ขึ้นนะคะ
หัวตะขึ้นหัวตะขึ้น มากันหลายคนครับพี่น้องมวนๆ ทั้งเห็นปะ
หัวสากมาที่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นรอบสองครับดินกับจีแข็งน้อย
มากับแม่กับน้องที่ซอนค่ะ
มากับทีมงานหมูบินครับมีแต่อ้วน
บ่ได้เลยว่ะ
ได้มันไม่ได้ขายแล้วล่ะพอดินมันแข็งครับ
แข็ง
อย่าว่ากันได้พี่น้องนะ มือน้องมีกระแท่งบ่ลงหรอกครับ
เสียมบ่ได้เลย
เสียมกระแท่งบ่ได้ เห็ดกำลังพอนะครับงาม
เดี๋ยวสิให้พี่ผู้ชายจิ้มนะคะ
ดินแข็งอะไรกินลงไปก็ได้หานะคะ จะได้ค่าสันๆนะคะ
นี่มาพี่น้องขามันสิแตกเลย
นี่ก็เป็นเห็ดปวกรอบสุดท้ายของปีแล้วนะคะ นี่จะดอกบวบๆนะคะ ทาง หนูต้องจับกล่องให้กับ
ตอนนี้
เอามา
กูจะหนีหัวแตกเลยดิ
ที่หมอ ที่หมอ หน่อย
ตอนถุงไม่ใช่ก่อน
เอาใส่
มันเอายาก
ดินมันแข็งครับ ผ้ากันบ่ได้คาดอกเห็ด
ตัวน้องเหยียบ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 
ไม่เห็นเหยียบ
พี่น้องเนี่ย
เห็ดเพชรบุรีกรอบกรอบค่ะ แบบนี้หวานค่ะพี่น้อง
พี่น้องเมื่อเราพอโหเดี๋ยวมันกรอบ มันถึงนี้น้อยๆมันก็หักครับ
กินลงไปเนี่ย
เห็ดน่ะจิ้มเป็นอยู่ครับ ว้าวพี่น้อง หวานหวานกรอบกรอบ
ฝากกดติดตามนะเด้อค่ะพี่น้อง เห็นไหมค่ะพี่น้อง <laughs> นี่กำลังโผล่
นี่ดอกนึงครับ
รอบสองอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สิบ่
มื้อเสาร์เขาจะมาเบิ่งใหม่ครับ
เต็มร้อยปานใดค่ะ
อันนี้เวลา2 ทุ่มกว่านะครับเนี่ยตอนนี้
พยายาม1,500ต้น
เพิ่นแชร์ไปแล้วนะครับ
เหยียบเหยียบไป
ดูนะ
สองสามดอก
เหยียบไม่เหยียบดูแรก เห็น
เห็น
วันนั้นเราแค่เปิดแค่ตรงนี้เนี่ย
ใช่อ่ะ
เนี่ยหัวมันดำเนี่ย
ตัวนั้นเปิดนิดเดียวเองนะ
ใช่
ข้าหาใหม่
มันก็ตาดี
ขาบ่ได้หรอกครับได้ทั้งนั้นแหละ
นี่แต่
ดินแก่นครับ ขาบ่ได้เลยเนาะดินแก่นไหลครับ นี่เขาก็เรียกเห็ดไอ้ย่นนะครับ ดินแข็งนะพี่น้องขาตุปูอยู่ เห็ดจังไดก็บ่ได้ขาลึกครับ พี่น้องกำลังขึ้นแท่งถือเสย พี่น้อง งามๆครับ
นี่ได้หินค่ะพี่น้อง มีด
พี่น้องงามๆครับ